สี ข้าวสวยนะครับปีนี้ข้าวงามเนาะ
งามครับงามงาม
ราคาดีป่ะ
บ่ครับ บ่มันราคาเนี่ย
ไม่อยากพูด พันหนึ่งครับเนี่ย กขหก
ตุ้มกขหก
งามกว่าปีกายป่ะ
งามก็ปีไก่ แต่ว่าราคาถูก ก็ปีไก่
นี่คือ
นี่คือเขาปดคือเขาปดนี่
ไม่เก็บไว้เลย
บ่ครับ เก็บไว้กับแจมมูทำให้เป็นกายพันธุ์ ลูกหลายคนตกมาเดี๋ยวนี้มันเทคโนโลยีมา มันบ้านเมืองบ่คือเก่าโอ้ยอ่อนซ่อนเขาอยู่แต่ว่าราคานี่ที่ เป็นทหารใจถือใจตันแท้นี่ไหม ครับ บ่เคยเจอราคาเขาสิตกต่ำปานนี้ คำว่าเขาเขาว่ากระดูกสันหลังของชาติ แต่มาคือยังตกต่ำแท้แนวเลี้ยงชีวิตของคนไหม บ่เคยพอเคยเห็นได้ไหม เฮ็ด
ไม่จ้าง จ้างกันบ่
อันแรกก็ จะก็ตกกล้าเจ้าของเจ้าของตกกล้าแต่ว่าต้องทำซื้อเจ้าของเด้ ต้องจ้างคนมาลกมัดละสามบาท นะครับมัดละสามบาท หน้าตรงนี้ใส่ กล้าพัน พันกว่าผล นะครับ จ้างดำวันละสามร้อยค่าแรงขั้นต่ำ แล้วก็อาหารเลี้ยงคนงานอีกนะครับ มือหนึ่งตอนเที่ยงนะครับ
ทำนาดำมันมันมันทุนสูงทำไมไม่ทำนาหวาน
มันก็คิดว่ามันว่าสิได้ผลเพิ่มผลผลิตดีกว่ากันมากดีกว่ากัน การรักษาก็สิง่ายกว่ากันคันมีหญ้าหรือทิ้งแปลกปลอมเขานี่สิเฮาก็สิย่างเขาคัดได้ง่าย คันเขาว่านนี่มันมัน สามารถเขาได้ยากกว่ากัน นะครับหน้าหน้าดำนี่ มันสิง่ายกว่ากัน แล้วก็หมากสิเต็มดีกว่ากัน นะครับสม่ำเสมอกว่ากันคันเขาว่านสิคันมองได้มันทีมันสิเป็นเขามากล้าห่วงน้อย นะครับผลผลิตก็ บ่ได้เท่าที่ควรบ่คือหน้าดำหน้าดำมันสิสม่ำเสมอคิดว่าราคาจะดีคันผล มันดีขึ้น หมากเขาดีขึ้นน้ำหนักก็สิดีขึ้น คิดว่าราคาสิดี มันกลับคนละอย่างบาทนี่ อืมจึงสี่เราเขาได้งามสี่ต้องมันอ่อนซ่อนเขาซื้อแต่ไปอวยใส่ราคาเนี่ยหงายแต่งเลยนะครับ
ผิดหวังมากไหมครับ
ผิดหวังมากเลยนะครับมากที่สุดเลยครับเดี๋ยวนี้ชาวนาผิดหวังราคาเขาปีนี้ครับผิดหวังมากที่สุดนะครับ บ่มีแล้วสิเว้าเว้าก็บ่ออกเว้าก็บ่ได้โอ้น้ำตาตกอยากให้ผู้
ตรงไหน
เบื้องบนนะครับผู้รับผิดชอบ กระทรวงพาณิชย์มาแก้ไขให้นะครับผู้รับผิดชอบใน ราคาสินค้าการเกษตรของ ชาวไร่ชาวนานะครับของเกษตรกรกระดูกสันหลังของชาตินี่ให้มาแก้ตัวนี้ให้แน่แก้ได้บ่แก้แนวอื่นคือแก้ได้แนวอื่นราคาหลายได้เขาเฮ็ดราคามันหลายได้บ่นะครับชาวนาจังสิได้มื่นตาอาปากได้นะครับ ขอขอไป ขอมากๆพร้อมนะครับเฮ็ดให้ได้แน่ผมที่ทาเบิ้งนะครับ ทาเบิ้งผู้ มีความรับผิดชอบนะครับในประเทศนี้นะครับกระทรวงเนี่ยกระทรวงที่รับผิดชอบ ชาวไร่ชาวนาเกษตรกรนี่แก้ไขปัญหาให้ผมได้เห็นแน่ผมว่าตายง่ายหรอกผมว่าผูกข้อตายแน่นอนนะครับบ่ฆ่าตัวตายพร้อมถ้าเบิ้งผู้บริหารเก่งๆเฮ็ดสำเร็จปีหกสามก็ราคาหกบาท
ขาดทุนบ่
ขาดทุนครับ
ปีนี้ล่ะ
ปีนี้ห้าบาทแทงคักบาทนี่ แล้วจัดบาทแทงคัก หกบาทยังขาดทุนอยู่ห้าบาทมันสิไปได้กำไรวัตไสบาทเอาพี่น้อง มาคิดเบิ่งกันดู ตายลูกเดียวนะครับตายลูกเดียวเลยเจ้าให้เช่าหน้านี่
ผมอยากจะฝากถึงเกษตรกร ในเรื่องของคุณภาพ คุณภาพข้าวกับ ผลผลิตต่อไร่ที่เกษตรกรควรจะได้ เพราะมันไม่ได้ หลายปีที่ผ่านมาเกษตรกรไม่ได้ทำงานปริมาณผลผลิตต่อไร่เพิ่มขึ้นเลย บางทีลดลงด้วยซ้ำนะฮะก็อยากให้เกษตรกรหันหันมาพัฒนานะฮะเพิ่มผลผลิต ปริมาณข้าวที่ได้ต่อไร่ให้มากขึ้น นะแล้วก็คุณภาพคุณภาพก็ถือว่าตกต่ำลงนะฮะก็อยากให้เกษตรกรพัฒนาเพราะว่า ราคามันจะได้สูงขึ้นกว่านี้นะฮะเรื่องคุณภาพข้าวเนี่ยตกต่ำลงเยอะครับ
ควรจะขายสดหรือแห้งดีครับ
เอ่อณตอนนี้เนี่ยผมว่า ราคาข้าว ตอนนี้เนี่ยถือว่าต่ำ ผมก็อยากจะเชิญชวนเกษตรกรว่าควรจะ ตากข้าวเก็บไว้รอราคานะฮะคือรัฐบาลช่วยส่วนหนึ่งเราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองส่วนหนึ่งนะฮะถ้าเกษตรกรคิดว่าข้าวราคานี้มันตกต่ำ เราก็เก็บไว้ นะฮะตากเก็บไว้รอราคาก็ได้ครับ เพราะว่าผมว่าน่าจะน่าจะ ต่ำสุดแล้วล่ะนะฮะสำหรับราคาข้าว ในปีนี้ แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญที่สุดคือขึ้นอยู่กับสถานการณ์โควิด ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นประเทศเปิดทุกอย่างดีขึ้นราคาข้าวต้องกระเตื้องขึ้นแน่นอนครับ